นี่คือกลุ่มที่ประกอบด้วยทหารพิเศษกลายเป็นแก๊งอาชญากรระดับสูงสุดไม่เพียงมีอาวุธดีเยี่ยมทุกคนยังมีฝีมือขั้นเทพแต่แปลกที่ทุกครั้งที่ลงมือพวกเขาไม่เคยปล้นเงินกลับเลือกจับผู้หญิงสวยเป็นเป้าหมายตั้งแต่ยายวัยแปดสิบถึงแม่ม่ายวัยสามสิบไม่มีใครหนีพ้นเงื้อมือพวกเขาแต่พวกเขาไม่เคยคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ทั้งกลุ่มพินาศคือเด็กสาวตัวเล็กที่ไร้พลังต่อสู้เมื่อกี้เพื่อแก้แค้นให้เพื่อนที่ตายอาดาพาคนติดอาวุธกว่าห้าสิบคนลักพาตัวน้องสาวของหลินฟานไปที่โรงงานร้างไม่เพียงหลอกหลินฟานมาให้ตายอนาถยังจะข่มเหงน้องสาวเขาหลิงหยุนเหยาให้ยับเยินในโรงงานร้างแห่งหนึ่งแววตาลึกๆของอาดาเผยความโลภไม่ได้นะหลิงหยุนเหยาตื่นตระหนกลุกขึ้นวิ่งหนีทันทีอาดาค่อยๆเดินตามหลังเหมือนแมวที่เล่นกับหนูเห็นฉากนี้ลูกน้องชุดดำหลายสิบคนรีบหันหลังไม่กล้ามองส่งเดชแต่ตอนนั้นเองปังประตูโรงงานร้างถูกคนนอกเตะเปิดหลินฟานเดินเข้ามาหน้าเครียดบอดี้การ์ดสิบกว่าคนวิ่งเร็วล้อมอีกฝ่ายไว้ปากกระบอกปืนดำมืดหลายสิบกระบอกเล็งไปที่หลินฟานกระสุนขึ้นลำเสียงดังชัดในโรงงานกว้างมาเร็วดีนี่ไม่ถึงสิบนาทีด้วยอาดาหยุดไล่ตามหลิงหยุนเหยาหันสายตาดุร้ายไปที่หลินฟานพูดว่ามาช้าก็ไม่ดีเท่ามาทันเวลาฉันกำลังจะเล่นสนุกกับน้องสาวเธอในเมื่อเธอมาแล้วยืนดูข้างๆได้เลยเรียนรู้ฝีมือขั้นเทพของฉันหน่อยหลินฟานมองอาดาเย็นชาเขาจำได้ทันทีคนนี้คือคนที่เพิ่งโทรหาเขาบอดี้การ์ดตัวใหญ่สิบกว่าคนรีบโจมตีหลินฟานทันทีพวกเขาถือไม้หน้าตาดุดูโหดเหี้ยมมากแต่หลินฟานไม่สะทกสะท้านยืนนิ่งไม่ขยับจนกลุ่มคนมาถึงหน้าเขาค่อยตบไปสองสามทีปังปังปังชั่วพริบตาบอดี้การ์ดสิบกว่าคนที่พุ่งมาถูกเขาตบล้มทั้งหมดนอนร้องครวญครางบนพื้นเห็นฉากนี้อาดากับชายวัยกลางคนชุดเทามองหน้ากันแวบเดียวเห็นความตกใจในตาอีกฝ่ายไม่แปลกที่ไอ้นี่หยิ่งขนาดนี้แต่ก็แค่นั้นเจอผู้เชี่ยวชาญหวงจิ้งสองคนอย่างพวกเรารวมถึงมือปืนลับอีกหลายคนถึงจะเป็นยอดฝีมือเสวียนจิ้งมาที่นี่ก็ตายอย่างเดียวอาดาคำรามเหยียบพื้นด้วยเท้าเดียวตัวกระโดดพุ่งออกไปหมัดพุ่งพัดลมแรงหน้าเกรงขามเห็นฉากนี้ทุกคนในที่นั้นมองตาค้างน่าตกใจปังหลินฟานยื่นมือขวาจับหมัดอาดาได้ง่ายๆออกแรงนิดหน่อยแกรกข้อมือหักเป็นเสียงความเจ็บปวดมหาศาลทำให้เขาร้องโหยหวนทันทีตัวสั่นไม่หยุด เห็นฉากนี้ทุกคนสูดลมหายใจเย็นเป็นไปได้ยังไงท่านอาดาคือยอดฝีมือหวงจิ้งขั้นต้นนะตอนนี้ถูกไอ้โนมฆ่าตายแล้วเหรออาชิวช่วยฉันไอ้นี่ไม่ปกติอาดาร้องขอความช่วยเหลือจากชายวัยกลางคนไม่ไกลดังลั่นไอ้หนูเธอคงถึงหวงจิ้งขั้นกลางแล้วสินะคนที่โตมาได้เรียกว่าอัจฉริยะโตไม่ได้ก็แค่ขยะวันนี้เจอฉัน อาชิว คือเคราะห์ของเธอ อาชิวพูดเย็นชา พูดจบ พลังของยอดฝีมือหวงจิ้งขั้นปลาย พุ่งออกจากร่างเขาทันที วูบ ทุกคนรู้สึกถึง แรงกดดันมหาศาล หายใจถี่ อาชิวกระโดดข้าม เจ็ดถึงแปด เมตร มาถึงหน้าหลินฟานทันที ตบฝ่ามือแรง ฝ่ามือสายฟ้าสยบทุกเผชิญฝ่ามือนี้ หลินฟานใจนิ่ง ยังรู้สึกขำด้วยซ้ำ ฝีมือไม่มาก แต่ชื่อท่านี่เท่สุดๆ หลินฟานโบกมือเบาๆ อาชิวมาเร็วไปเร็วกว่า กระเด็นไปไกลสิบกว่าเมตร ชนเสาเหล็กโรงงานแรง นอนนิ่งไม่ขยับ ตัวอ่อนเหมือนโคลน ฉากนี้ทำให้ทุกคนตะลึง ท่านอาชิวคือยอดฝีมือหวงจิ้งขั้นปลาย ถูกฆ่าตายในท่าเดียว เธอคือยอดฝีมือเสวียนจิ้ง อาดามองหลินฟานไม่อยากเชื่อ เสียงสั่น ฉันไม่ใช่หลินฟานพูด ขณะบีบตัวอาดาไปมา แกรกแกรกเสียงกระดูกหักดังต่อเนื่อง ลงมือเร็วมาก เร็วจนอาดาไม่รู้ตัว กระดูกในตัว หักไปสิบกว่าท่อในพริบตา พอรู้ตัว ความเจ็บปวดท่วมท้นร่าง หน้าบิดเบี้ยว พวกแกทำบ้าอะไรอยู่ ไม่รีบช่วยฉัน อาดาตาแดงก่ำ ตะโกนใส่มือปืนลับสิบกว่าคน มือปืนสิบกว่าคนรู้ตัวทันที ตะตะตะกระสุนนับไม่ถ้วนเหมือนงูไฟ พุ่งไปที่หลิงหยุนเหยา หลิงหยุนเหยาหน้าซีด คิดว่าต้องตายแน่ แต่ทันใด ผิวร่างเธอมีชั้น โล่โปร่งใสโผล่ขึ้น สะท้อนกระสุนที่ยิงมาทั้งหมดกลับไป ปัง ปัง มือปืนสิบกว่าคนยังไม่ทันรู้ตัว ถูกกระสุนตัวเองเจาะทะลุ นี่มันอะไรกัน หลิงหยุนเหยามองหลินฟานตะลึง ต้องเป็นพี่ชายปกป้องเธอแน่ พี่ชายเก่งและดูจริงๆ อาดาร้องลั่น ไม่อยากเชื่อ กระสุนสะท้อนกลับได้ยังไง มันแปลกเกินไป ตอนนั้นเองลูกชายพ่อโทรมาจ้า ตัวอาดามี เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขาขยับตัวจะรับสาย แต่มือหักทั้งสองข้างขยับไม่ได้ ฉันช่วยเอง หลินฟานหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋าอาดา ชื่อคนโทรคือท่านซือถู รับสายแล้วเป็นยังไง เรื่องจัดการหรือยัง เสียงสุภาพดังจากโทรศัพท์ นายคือซือถูเหรอ คนที่นายส่งมาไม่ค่อยไหวเลย โง่กันทุกคน ปลายสายเงียบไป ฆ่าอาดาทิ้ง แล้วมากราบฉัน ฉันอาจไว้ชีวิตนาย ผู้ชายมั่นใจนี่น่ารักจริง หลินฟานอดขำไม่ได้ แล้วหันตัวแรง เตะอาดาแตกกระจาย เสวียนจิ้งไม่ได้แปลว่าไร้เทียมทาน นายจะเสียใจ ก้าวฟ้าสิบดินไม่มีใครช่วยนายได้ ปลายสายวางโทรศัพท์ทันที หลินฟานเห็นแบบนี้ ยิ้มเย็นบีบโทรศัพท์แตก ในเวลาเดียวกัน ในวิลล่าหรูย่านเมืองจินหลิง ซือถูเฮาทนไม่ไหว ทุบโทรศัพท์ลงพื้นแรง เวนตะไลเวนตะไล ยังบอกผู้ชายมั่นใจน่ารักอีก ในฐานะหัวหน้าห้องที่สองของสามขุม เขาเคยถูกหยามแบบนี้ที่ไหน ทั้งอาชิว อาดา เจิ้งเทียนหูล้วนเป็นลูกน้องคู่ใจ ตอนนี้กลับตายด้วยมือคนชื่อหลินฟานหมด นี่กระทบเส้นต้องห้ามเขาสุดๆ ตอนนั้นชายชุดดำเดินเข้ามาเร็ว คารวะว่าท่านซือถู คุณชายเจียงอยากพบท่าน รีบเชิญเข้ามา ซือถูเฮาสูดลมหายใจ อารมณ์ค่อยๆ สงบ ถึงตระกูลเจียงจะสนับสนุนสามขุมลับๆ แต่จริงๆ สามขุมไม่ได้เป็นลูกน้องตระกูลเจียง แต่เป็นกลุ่มอิสระจากสามตระกูลใหญ่ ไม่นาน คุณชายเจียงชุดขาวเดินเข้ามาช้าๆ คุณชายเจียงมาหาฉันดึกแบบนี้มีอะไรเหรอ ซือถูเฮาชี้ให้คุณชายเจียงนั่ง ยิ้มถามเขา หัวหน้าซือถูคงเป็นคนตรงไปตรงมา ฉันไม่พูดอ้อมค้อมละ คุณปู่ตระกูลฉินไม่โผล่หน้ามาครึ่งปีแล้ว ตระกูลฉินปิดปากแน่น ฉันอยากให้ท่านช่วยสืบความจริงตระกูลฉิน คุณชายเจียงบอกจุดประสงค์ชัดเจน ซือถูเฮาตกใจในใจ แต่ภายนอกยิ้มคุณชายเจียง เรื่องนี้ฉันตัดสินใจเองไม่ได้ ต้องถามพี่ใหญ่ฉัน สามขุมสามหัวหน้าทำเหมือนสนิทแต่ไม่ลงรอย ฉันมาหาท่านครั้งนี้ หรือว่าหัวหน้าซือถูยังไม่เข้าใจความหมายตระกูลเจียง คุณชายเจียงพูดลึกซึ้ง ซือถูเฮามองคุณชายเจียงลึกๆ ได้ฉันจะไปสืบตระกูลฉินให้คุณ หัวหน้าซือถูฉลาดจริงๆ วันที่ตระกูลฉินล่ม คือวันที่หัวหน้าควบคุมสามขุมเต็มตัว คุณชายเจียงลุกขึ้น อ๋อ ฉันมีเรื่องส่วนตัว อยากขอให้หัวหน้าซือถูช่วย ในเมืองจินหลิงมีหนุ่มชื่อหลินฟาน วรยุทธ์เขาคงอยู่ระดับ ฉันอยากให้หัวหน้าช่วยสั่งสอนเขา คุณชายเจียงมีแค้นกับหลินฟานเหรอ ซือถูเฮาใจกระตุกแต่ไม่ใช่แค้นใหญ่ ไอ้นี่เป็นแฟนเก่าคู่มั่นฉัน ฉันไม่ชอบใจ อ๋อเข้าใจแล้ว ฉันจะดูแลคนนี้เป็นพิเศษ หลังคุณชายเจียงไป ซือถูเฮานั่งลงโซฟาใหม่ สายตาวาวับตอนนี้ทั้งเมืองจินหลิง ใครไม่รู้ว่าตระกูลเจียงจะแต่งงานกับตระกูลเฉินหยินชวน หลินฟาน ถ้าเป็นแฟนเก่าคู่มั่นคุณชายเจียง แปลว่าเด็กหญิงที่ป่วย โรคตัดอาวุธครบวงจร อาจเป็นลูกสาวหลินฟาน ถ้าเป็นแบบนั้นหลินฟานยังฆ่าไม่ได้ คนนี้อาจเป็นไพ่ตายควบคุม ตระกูลเจียงได้ ส่วนที่คุณชายเจียงพูดเมื่อกี้ เขาไม่เชื่อทั้งหมด ถ้าเขาโง่ง่ายจริง สิบกว่าปีที่แล้วคงตายไม่มีที่ฝังไปแล้ว ราวสี่ทุ่ม หลินฟานกับน้องสาวกลับถึงหน้าบ้าน นักฆ่ามือเลือดที่รอมานานเห็นแล้ว ถอนหายใจโล่ง รีบวิ่งออกจากที่ซ่อนคารวะว่าท่านผู้เฒ่า ท่านกลับมาแล้ว หลินฟานพยักหน้าไม่สนใจ คุณปู่คนนี้คือใครเหรอ หลิงหยุนเหย่าถามด้วยความสงสัย หลินฟานตอบเบาๆเขาชื่อเย่เทียนซิน ชื่อนี้ไม่เลวเลย งั้นฉันเรียกเขาว่าปู่เทียนซินละกัน เรียกลุงเทียนซินดีกว่า เขาอายุแค่ราวห้าสิบ แค่ป่วยเลยดูแก่ น่าสงสารจังหลิงหยุนเหย่าร้อง มองนักฆ่ามือเลือดด้วยความห่วงใย ลุงเทียนซิน อย่าท้อนะ โรคของลุงต้องรักษาหายแน่ นักฆ่ามือเลือดมองหลิงหยุนเหย่าไม่พูด ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อนครอบครัวเขาถูกฆ่า ไม่มีใครห่วงเขาอีก ได้ยินคำห่วงใยวันนี้ รู้สึกงงงๆ หลินฟานไม่พูดต่อ เดินเข้าบ้านหยิบกระดาษกับปากกา เขียนรายการสมุนไพรยาวเหยียด ไปหายาตามสูตรนี้ ซื้อยาเสร็จแล้วค่อยมาหาฉัน ขอบคุณท่านผู้เฒ่า นักฆ่ามือเลือดมองสูตรยา ตื่นเต้นมาก หลินฟานคิดแล้วถามคุณรู้จักสามขุมไหม คนจากสามขุมลักพาตัวน้องสาวท่านเหรอ นักฆ่ามือเลือดเดาทันที สามขุมมีสามหัวหน้า แต่ละขุมมีหัวหน้าฝีมือ ระดับกลางควบคุม นอกจากนี้ สามขุมยังมียอดฝีมือเสวียนจิ้ง เจ็ดถึงแปด คน และหวงจิ้งสิบกว่าคน พลังนี้ในเมืองจินหลิง มีแค่สามตระกูลใหญ่เจียงฉินลี่เทียบได้ ด้วยฝีมือท่านผู้เฒ่ากำจัดสามขุมเล็กๆ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ผมว่าถ้าไม่จำเป็น ท่านไม่ควรทำดีกว่า ทำไมหลินฟานแปลกใจ เพราะว่าสามหัวหน้าสามขุมมีสายสัมพันธ์กับบน เขา นักฆ่ามือเลือดลดเสียง